ขอให้เราสนุกแล้วก็อยากที่จะทำมันนั่นแหละครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมวีคนี้ก็อยากจะขอขอบคุณน้องชายเลยสุดรักมาก แต่ว่า รัก มากก็แกล้งมาก ชอบแกล้งครับน่ารักมากที่ช่วยสอนเต้นช่วยสอนร้องช่วย ตั้งแต่วีคแรกอะครับผมเขาเป็นคนแบบ เป็นคนสอนถังนะครับเป็นคนบอกอะไรหลายๆอย่างครับ ใช่ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับผมที่ให้กำลังใจถังนะครับขอบคุณมากๆครับผม ครับ
ครับก็พี่เห็นถังวันแรก ที่ร้องเป็นคนสุดท้ายด้วย ใช่ไหม
ครับ
บนเวทีร้องโชว์เป็นคนสุดท้ายก็เป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ร้องเพลงนั้นอะ ร้องและคีย์เดียว หลายๆคนจะร้องเพลงนั้นเพลงหนึ่งหลายคีย์บางคน3คีย์บางคน5คีย์ พอเปลี่ยนประโยคทีหนึ่งก็เปลี่ยนคีย์ไปแต่ว่าถังเป็นคนหนึ่งที่แบบร้องแล้ว ที่นิ่ง แล้วก็ดูเก๋าอะ แต่พอเข้าบ้านแล้วเป็นเหมือนน้องแนนอะ <laughs> เป็นเหมือนน้องแนนฝ่ายชาย คือเวลาเขาอยู่คนอยู่นิ่งๆเขาจะแบบเขาจะดีแต่เวลาที่เขาหลุดแล้วเขาจะเป็นลุงอะไรเงี้ยแบบ เก้ๆกังๆอะนะครับก็เอาความมั่นใจมาแล้วก็
ครับผม
อย่าไปคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ทำได้
ครับ
ทีนี้ก็ทำได้
ครับ
ก็เต้นแต่ถังๆอ่ะ
ครับ
ก็น่ารักดีแบบถังๆ
ครับ
เหมือนยก <laughs> หลังเต้น
ครับ
เอาละหลีถังไปเอาปุ้นเปาบุญจิ้นมาเผาสาร
ครับขอบคุณ